เธอจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าข้าวเช้านะคะ เย้ ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือช่วยความที่แบบช่วงเนี้ยฝนมันตกหนักมากใช่ไหมแล้วก็ <laughs> คือมีวันหนึ่งอ่ะฉันอาบน้ำอยู่ แล้วก็อาบน้ำอยู่ชั้นสอง ทีเนี้ยตอนแรกก็อาบน้ำไปไม่ได้มีอะไร จนกระทั่งตามันเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างเกาะอยู่ที่กำแพง มันไม่ใช่จิ้งจก มันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ฉันว่ามันน่าจะเป็นอะไรนะเขียดเหรอ น่าจะเป็นแบบลูกเขียดนะ คือตัวมันยังแบบมีความใสๆอยู่นิดนึงอ่ะ เออ แล้วมันก็เกาะ มันก็จ้องหน้าฉันอยู่ ฉันก็แบบ โอ้ my god และคือทำยังไง เพราะว่าตอนนี้คือสระผมและฟองเต็มหัวอยู่ จะถอยก็ไม่ได้ <laughs> จะแบบไปอาบน้ำอีกห้องก็คือ ไม่ทันละ จังหวะนี้ฉันก็เลยยืนแบบหลังชิดกำแพงอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> แล้วก็อาบน้ำโดยที่แบบหวาดระแวงไปด้วย แล้วคือมันหนังผีเลยเธอทุกครั้งที่ฉันแบบหลับตาล้างฟองที่หัว พอลืมตามาปุ๊บ มันจะย้ายที่ มันย้ายลงมา คือฉันน่าคิดว่ามันน่าจะลื่นแหละ มันก็ย้ายลงมาอยู่ที่พื้น แล้วก็คือน้ำก็แบบอนองๆเจิ่งๆ มีฟอง ฉันก็มันอยู่ได้ไหมเนี่ย ฉันก็เป็นห่วงน้องอยู่เหมือนกันนะ ฉันก็พยายามฉีดน้ำอะไรไล่ฟองให้น้องแบบ เออกระโดดเกาะกลับไปเหมือนเดิมจ้ะ แต่น้องก็ยังคงตาแป๋วจนกระทั่งฉันหลับตาแล้วก็ล้างฟองอีกรอบนึง มันก็โผล่มาเกาะอยู่ตรงกำแพงที่มันใกล้ฉันมากขึ้น โอ้ my god ฉันไม่ใช่แบบเจ้าหญิงกบนะเธอ คือไม่ต้องเข้ามาหาฉัน ฉันก็หวาดระแวงอยู่อย่างนั้นเลยนะ จนกว่าจะแบบอาบน้ำเสร็จ แต่สุดท้ายฉันก็รอดมาได้ด้วยดีนะคะ วันนี้ฉันทำเมนูวุ้นเส้นกับไข่น้ำนะคะ อร่อยอร่อยมาก แต่ว่ารู้สึกว่าเราน่าจะลวกวุ้นเส้นเร็วเกินไปนิดนึงนะคะ คือวุ้นเส้นมันยังมีความแบบกรึบๆกรอบๆอยู่นิดหน่อยอะไม่รู้ว่าอันนี้มันคือกินได้หรือยัง แต่ก็เอาเถอะนะไม่เป็นไรค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย